วันนี้ที่จังหวัดสกลนคร พลเอกดาว์พงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรี ในฐานะประธานกรรมการบริหารมูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมในพระบรมราชูปถัมภ์ลงพื้นที่ไปยังโรงเรียนบ้านเปือยอำเภอพรรณานิคมจังหวัดสกลนคร ซึ่งเป็นโรงเรียนขนาดเล็กเปิดทำการเรียนการสอนระดับชั้นอนุบาลถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก ปัจจุบันมีจำนวนนักเรียนต่ำกว่า หกสิบ คน มีครูจำนวน สี่ คน เนื่องจากมีครูผู้สอนจำนวนน้อย จึงจัดการสอนแบบควบชั้นเรียน ส่งผลให้ต้องสอนในรายวิชาเฉพาะทางและต่างรายวิชา ในการนี้องคมนตรีเปิดโอกาสให้ผู้นำนักศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร ร่วมสังเกตการตรวจเยี่ยม เพื่อเรียนรู้ประสบการณ์จริงในพื้นที่การจัดการศึกษา ทำความเข้าใจภูมิสังคมและเข้าถึงบริบทเชิงพื้นที่ด้วย ส่วนโรงเรียนบ้านช้างมิ่ง อำเภอพรรณานิคมจังหวัดสกลนคร ซึ่งเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก เปิดทำการเรียนการสอนเช่นเดียวกับโรงเรียนบ้านเปือย โดยทั้งสองสถานศึกษามีการจัดการเรียนรู้ โดยรับสัญญาณออกอากาศจากสถานีวิทยุโทรทัศน์การศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม ในพระบรมราชูปถัมภ์ จึงมีความจำเป็นต่อโรงเรียนที่ประสบปัญหาข้างต้นเป็นอย่างยิ่ง เนื่องจากเป็นการช่วยบรรเทาภาระงานครู และยกระดับผลการเรียนรู้ของนักเรียนในทุกระดับชั้นได้อย่างมีประสิทธิภาพ ดังจะเห็นได้จากผลการวัดระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องทุกปี นับตั้งแต่ได้รับการสนับสนุนอุปกรณ์รับสัญญาณ จากมูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมในพระบรมราชูปถัมภ์มาใช้ในการจัดการเรียนการสอนให้แก่นักเรียน จะทำให้มีคุณภาพการศึกษาที่ดีขึ้นต่อไป